ทุกคนช่วยพี่ด้วยด่วนเลย อันนี้พี่แบบซื้อเลยอะ ทุกคนเลือกหน่อยนะ ก็คือเป็นแบรนด์โค้ดนะคะทุกคน จะเอาใบไหนดีนะคะทุกคนจ๋า เดี๋ยวพี่เอามาให้เลือกอีกนะ ใบที่หนึ่งก็คือใบนี้นะ ใบที่สองใบนี้นะคะ ใบที่สามใบนี้นะคะ ใบที่สี่ ใบที่ห้า ใบที่ห้าจะเป็นแบบนี้นะคะทุกคน แล้วมีกระเป๋าสะพายอีก ใบที่หกค่ะทุกคน ใบที่เจ็ด ตัวนี้ออกใหม่ล่าสุดค่ะทุกคน ใบที่แปดนะคะทุกคน สวยมาก เขามีสีขาวด้วยนะ แล้วก็ใบนี้ใบที่เท่าไหร่แล้วไม่แน่ใจ มีสะพายข้างด้วย แล้วก็จะมีใบนี้ค่ะทุกคน น่ารักมาก สะพายแล้วก็เป็นแบบนี้เลยค่ะทุกคน แล้วก็มีใบนี้ด้วยค่ะทุกคน ใบนี้ก็น่ารัก แล้วก็จะเป็นแบบใบเล็กนะคะทุกคน สะพายแบบนี้ แล้วก็จะมีสายสร้อยพวกนี้ด้วยนะคะทุกคน เนี่ยสายสร้อยแบบนี้ ทุกคนมีใบนี้ด้วยนะ อันนี้ก็สวย อันนี้ก็สวย ใบนี้ก็สวย สะพายแล้วจะเป็นแบบนี้เลย น่ารักมากอันนี้ เนี่ยมีใบแบบนี้ด้วยนะทุกคน พี่ไม่รู้พี่ทำไปยัง มันมีแบบนี้ด้วย ทุกคนช่วยเลือกหน่อยนะ เม้นต์มานะ